ครับก็สวัสดีครับ เอ่อคลิปนี้ ที่ ผมจะทำขึ้นมา เป็นประโยชน์ แต่ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่มาเล่าถึง การรักษาโรคสะเก็ดเงินครับเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นทางเลือกสำหรับ บางท่าน ที่เป็นโรคนี้นะครับ ผมชื่อสุทธิรักจิตนะครับเป็น โรคสะเก็ดเงินนะครับเมื่อ ต้นปีที่แล้วนะครับ เบื้องต้นเนี่ย ก็จะมีอาการขึ้นที่ที่ศีรษะนะครับศีรษะ เเป็นขุยเป็นจุดแดงๆมีอาการคันครับตอนแรกก็คิดว่ามันเกิดจาก การใช้ยาสระผมผิดประเภทหรือเอ่อน้ำยาโกรกสีผมซึ่งแต่ก่อนก็เคยใช้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนยาสระผมเป็นแบบอ่อน แบบของเด็กนะครับแต่ว่าก็ ไม่ดีขึ้นนะครับจน เอ่ออาการ ครับ กำเริบ ลงมาที่ผิวแขนนะครับที่แขนที่ลำคอแล้วก็ที่ ลำตัว นะครับเป็นจุดแดงๆก็เลยไปหา คุณหมอที่โรงพยาบาล ที่ ที่จังหวัดระยองนะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับ คุณหมอก็สอบถามว่าที่บ้าน ที่ออฟฟิศนะครับ เลี้ยงแมวไหม คุณหมอก็บอกว่ามีลูกน้องเลี้ยงอยู่สองตัวคุณหมอก็สันนิษฐานอาจจะเป็นเชื้อราแมวเพราะมันมันคล้ายกันมากระหว่างเชื้อราแมวกับสะเก็ดเงินนะครับ เออก็ให้ยามากินแล้วก็ยามาทายาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นพวกพวกไหนแต่ว่าเป็นยากดภูมิ เวลาเรากินไปปุ๊บอาการมันก็จะดีขึ้นมันยุบมันไม่แดงไม่บวมเอ่อไม่เห่อนะครับแล้วก็ประมาณสักสิบวันไปหาใหม่คุณหมอก็บอกว่า น่าจะมาถูกทางนะครับก็ให้ยามากินใหม่นะครับใช้เวลาตรงนั้นก็ร่วมๆเดือนนะครับพอหยุดยา ก็ขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับ ก็เลย เปลี่ยนโรงพยาบาลไปรักษาที่ศรีราชาก็โรงพยาบาลเอกชนแต่ว่าทีนี้ เอ่อคุณหมอ เขาก็ตรวจดู เอ่อก็สันนิษฐานว่าไม่ไม่ใช่เชื้อราแมวแต่ว่าเป็น ผิวหนังอักเสบ ให้ยามา ทานะครับยามาทาก็ มันก็ไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ ยื้ออยู่งั้นอยู่ประมาณสักสิบวัน ก็เปลี่ยนไป รักษาที่ คลินิกโรคผิวหนังนะครับ ทางคุณหมอที่เป็นหมอเฉพาะทางคลินิกโรคผิวหนังก็ สอบถามที่มาที่ไปในการรักษา แต่ว่าเขาก็ ไม่ได้ฟันธง เพียงแต่แนะนำว่ามันควรจะมีการตรวจอย่างละเอียดด้วยการไปขูดชิ้นเนื้อ หรือ ผ่าชิ้นเนื้อไปเข้าแลบห้องแลบเพื่อที่จะได้รู้ผลชัดเจน คุณหมอก็ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลเบื้องต้นได้ก็เลยให้กินยา รักษาตรงนั้น มันก็เป็นเป็นให้หายนะครับ เป็นเป็นให้หายจนหนักสุดก็คือที่เล็บ นะครับ ที่เล็บเนี่ย ที่เล็บเนี่ยมันเปลี่ยนรูปหมดเลย ทั้งนิ้วมือนะครับสิบนิ้วเปลี่ยนรูปหมดเลย จะจะไม่ใช่ ประมาณนี้นะครับ มันจะดำเป็นหลุมสีดำเหมือนคน โดนยาสั่งฉีดคีโมอะไรประมาณนั้นครับ สุดท้ายคุณหมอก็เลยแนะนำว่าเข้ากรุงเทพ ครับ ไปทำการ ตรวจ ชิ้นเนื้อนะครับ คุณหมอก็ทำหนังสือส่งตัวให้นะครับก็ ผมก็เข้าไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ครับ ไปถึงที่ก็ใช้เวลานัดอยู่เป็นเดือนนะครับ เพราะว่าที่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพเราก็ต้องนัดนะครับ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ